หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุ้ย
ตลกละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวเอ้ยอร่อยทุกคำต้องเปิดช่อง3ดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้
โอ้ ละเฮ โอ ละหึก เบ้ อุ้ยวังเวง นอนนอนลูกนอน นอนซะลูก อึบอึบ พาออกก่อนลูก นอนซะนะลูก ว่าวัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ว่าปลูกข้าวโพดสาลี ยามเมื่อผัวตกยา เมียก็มาพลากจากนี้ โอ้ว่าข้าวโพดสาลี ผัวอยู่ทางนี้ต้องโลยลา เกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกข่าวเป็นลางบอกเล่าเรื่องราวข่าวร้ายได้นั้น ถึงบันไดเห็นจิ้งจกข้างคกตกกันลูกแดงลองลั่นแต่ ผัวฉันไปไหน เก ณฑ์ชะตาเสียงแม่
โอ้ย กลุ้ม ยิ่งคิดยิ่งกลุ้มยิ่งกลุ้มก็ยิ่งคิด
คิดแล้วมันเป็นยังไงล่ะ
คิดแล้วกลุ้มคิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจกลุ้มใจกลุ้มใจ กลุ้มอยากมีเงินทองกลุ้มอยากจองที่ดินกลุ้มอยากมีทรัพย์สินมีที่ดินละสัก5,000 ไร่กลุ้มอยากมีแหวนเพชร ไอ้ที่เม็ดโตโต
โอ้ย
โอ้ย
แล้วหลานก็ตื่นหรอก แกเป็นอะไรเนี่ย
ก็เป็นพ่อเองสิ
นี่ พ่อ แกคิดอะไรเนี่ย ฮะแกจะทำอะไร
ทำไม
แกไม่ไอผีสางนางไม้เทวดาเหรอ
อะไร
นี่ฉันเป็นลูกแกนะแกคิดอะไรเนี่ย
คิดอะไรแล้วคิดอะไรแล้ว
ฉันถามจริงๆที่แกทำเมื่อกี้ แกคิดอะไร
ไม่เคยคิด
นี่พ่อแกไม่คิดแน่นะ
ไม่คิด
โธ่ ปล่อยให้ฉันคิดอยู่คนเดียว
เอ็งคิดอะไรวะนางเนียนฮะ
ก็คิดว่าแกจะคิดอะไรก็ฆ่าสิ
เอ็งช่วยพ่อสักครั้ง
นี่พ่อ ช่วยอะไรเนี่ย ฮะ
โอ้ยไม่ได้ไปช่วยอะไรหรอก คือพ่อ
พูดเบาๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวลูกฉันตื่น
ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ข้าเป็นหนี้เขาเข้าไว้
เป็นหนี้เขา ไปทำยังไงถึงเป็นหนี้เขาล่ะพ่อ
อีทีแรกนะไม่เป็นหนี้หรอก อันนี้พ่อก็ไปหาเขาแล้วไปขอยืมเงินเขา
ก็เลยเป็นหนี้เขา
ยัง พอเขายืมเงินเขาเขาก็ให้เงินเข้ามา
แล้วก็เป็นหนี้เลย
ยัง เอ๊ะเอ็งทำไมเร่งจังวะ ยุ่งกับเป็นหนี้เขาจัง
อ้าว
ยังไม่เป็นหนี้ตอนนั้นอะ มาเป็นหนี้อีตอนที่ว่าข้าเอาเงินไปใช้นี่แหละ
โอ้
ข้าก็เลยเป็นหนี้เขา
แล้วจะทำยังไงอะทีเนี้ยกลุ้มอกกลุ้มใจ
เอ็งช่วยใช้หนี้แทนข้าหน่อยเถอะวะ
ที่พ่อก็จะกินเข้าไปยังไม่ค่อยจะมีฉันจะเอาอะไรไปใช้นี่
ก็เอาก็ตังนั่นแหละลูกเอ้ยไปใช้หนี้ขาว
ก็สตังค์อะสิ มันไม่มีเนี่ย
ไม่มีสตังค์ไม่เป็นไร
พ่อฉันว่าพ่อพอมีเงินเหลือไหม
ทำไมอ่ะ
เอาเงินนี่แหละไปซื้อสตังค์ใช้หนี้เขา
โอ้ยป่านนี้มัน ร้านสตังค์มันปิดหมดแล้วมั้งลูก โอ้ยเองก็จะบ้าหรือไงไม่งั้นข้าจะมาขอเองได้ยังไงเรา
โอ้ยฉันจะไปใช้หนี้แทนพ่อไม่เอาหรอกพ่อพ่อก็ใช้พ่อเองเถอะ
เอางี้ลูกในเมื่อเองไม่มีสตังค์ไปใช้หนี้เขาถ้าอย่างนั้นข้าจะเอาเองไปขัดดอกที่บ้านขุนภักดี
โอ้ยไม่เอาหรอกพ่อ พ่อยืมเข้ามาพ่อก็ไปขัดดอกเองเถอะ
เนียน
มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
ถ้าเองไม่ช่วยพ่อเองคิดดูนะ เขาจะต้องยึดบ้านยึดที่นา แล้วไอ้แดงอ่ะอนาคตมันจะเป็นยังไง เองช่วยพ่อหน่อยเถอะ
พ่อนี่หาเรื่องจริงๆเลย
นึกว่าเห็นไอ้หนูมัน
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกันโอ้อาโอ
เฮ้ เพลงอะไรแน่ร้องเนี่ย เพลงอะไรแน่
อ้าวไม่เคยฟังอ่ะไอเนี่ยเนี่ยอยู่แต่กับบ้านไม่เคยสนใจฟังเพลง
นี่แกยังมีหน้ากลับมาบ้านอีกเหรอครับพี่หนัก พี่หนัก แกนี่มันไม่ใช่เบาๆเลยนะ การกระทำของแกเนี่ย ที่ได้ปล้นเขาเป็นคนนิสัยไม่ดี เสียเชื้อชาติตระกูลหมด ฉันอยากจะรู้นะว่าเลือดแม่หรือเลือดพ่อที่อยู่ในตัวแกเนี่ยพี่หนักฮะอยากรู้นะคงจะเป็นเลือดพ่อนี่แหละ ที่มันหนักอยู่เนี่ย
ไอ้เดียน แวนเนี่ยดูลูกมันกระเด็นออกมานอกเปลแล้ว
ไหน อ้าว
มัน
ไม่ต้องกลัวหรอก
เป็นไงบ้างไหมน่ะ
ลูกฉันมีหมวกกันน็อก
โธ่ เตรียมไว้เลย
ตกทุกวันตกทุกวัน
เจอหน้าก็ด่า
ฉันว่าเลือดพ่อนี่แรง
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่
นะ
เอาแล้วจะไกวทำไมเนี่ยเอา ใช่ ไม่ใช่เลือดแม่หรอกแม่เขาเป็นคนดีคนธรรมะธรรมโม เลือดในตัวแกน่ะเลือดพ่อเต็มเต็ม
เลือดพ่อมัน
ถึงได้ชั่ว
ชั่ว
ถึงได้เลว
เลว
ถึงได้ร้าย
ใช่
ถึงได้ระยำตำบอลอยู่ทุกวันเนี่ย
ด่ามัน
เพราะยังไม่รู้สึกอีก
ยังหรอกยังหรอก
ยัง
ยัง
เดี๋ยวจะรู้สึกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวก็รู้
ยังจะคุยด้วยอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หลบหลบหลบ ไม่รู้ตัวจริงๆ ไม่ต้องปิดหรอกจำได้
ไอ้นัก นี่ข้าตัดพ่อตัดลูกแกเองไปแล้วยังกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีกเหรอไอ้ลูกไม่รักดี
อุตส่าห์ตัดทั้งพ่อทั้งลูกแล้ว
แต่จะกลายเป็นพ่อเป็นลูก
ใช่
นี่ พ่อจะด่าฉันอะไรนักหนาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
มึงรักดีนักเหรอ
มีความคิดบ้างไหม ฉันเป็นลูกพ่อแท้ๆต้องด่าต้องว่าต้องบ่นเจอหน้าทีไรบ่นทุกที ตัดพ่อตัดลูกอย่างนั้นอย่างนี้ตัดขาดแล้วพ่อ
ก็ใช่สิมึงเป็นโจรนี่ ฮะข้าเลี้ยงเองอะกายเองเป็นคนดีแต่เองมันไม่รักดีนี่หว่าฮะ
แกกะไม่แม่นน่ะ
มันเป็นเองเว้ย
กะให้เป็นคนดี
ฉันเป็นโจรนี่ฉันผิดเหรอฮะพ่อมีสมองบ้างไหม
ยังอีกพี่นัก นี่เขาเป็นพ่อนะ นิสัยเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยแกเนี่ย
ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลย
ไม่ผิดพ่อเลย
เชื้อไม่ทิ้งแถว
ใช่ ลวนลามกระทั่งผู้ไอ้ ล่วงล้ำกระทั่งผู้เป็นพ่อ
มันคนไม่ดีจะไว้ได้ยังไง
ใช่
ปากดีนะดูกูเตะตกเรือน
เดี๋ยวถ้าโดนพ่อสักนิด
ไอ้ ใครเอากูไปไว้ตรงโน้นทีวะเฮ้ย มันอะไรกันนะพวกมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ ก็ดูสิ
ไม่ต้องพูดมากเลย
ไม่เกรงใจพ่อเลยอ่ะ
ฉันจะบอกพ่อให้นะไอ้การเป็นโจรนี่มันเป็นกันง่ายๆที่ไหนอะฮะ คนเรียนสูงๆจบปริญญาตรีมันมีสิทธิ์มาเป็นโจรไหม ฮะ แล้วฉันเคยเดือดร้อนเงินพ่อไหมฉันออกไปปล้นเนี่ยฮะแล้วฉันก็ไม่ไปเคยเกเรที่ไหนฉันนี่ปล้นตรงต่อเวลาที่สุดเลย นะ2 โมงเช้าปั๊บนี่พอเคารพธงชาติเสร็จปั๊บฉันนี่ตอกบัตรแล้ว กว่าจะเลิกงานปล้นทีก็ตี 3ตี 4ใกล้แจ้งแล้ว ฮะพ่อมีความคิดมั้งสิ
มันพูดเหมือนจะให้เราภูมิใจว่ะ
เอางี้ก็แล้วกันพ่อ
ไปเลยไป
ไม่ต้องไล่ฉันหรอกเดี๋ยวฉันต้องไปแน่นอนอยู่แล้ว แต่ฉันจะไปอ่ะ ฉันก็ไม่ใช่ลูกเนรคุณอะไรนักหนาหรอก อ่ะฉันมีเงินมา พอเก็บไว้ใช้ฮะ
เงินโจรเขาไม่เอา
อ่ะไอเนียน พ่อไม่เอาเองเก็บไว้ก็ได้
แกนึกว่าฉันจะอยากได้แล้วเงินที่ไม่สุจริตเนี่ยแกไปปล้นเข้ามาเนี่ย ฉันไม่เอาหรอกเอาไป
ฉันจะบอกพ่อให้นะว่าไอ้เงินก้อนนี้ที่ฉันได้มาเนี่ย ฉันหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของฉัน
หยาดเหงื่อ มันเป็นเงินบริสุทธิ์หรือเปล่าลูก
ใช่พ่อ
พ่อนึกแล้วว่าเองจะต้อง หากินอย่างบริสุทธิ์
เก็บไว้เถอะพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อใช้ได้ลูกเองไปทำงานอะไรถึงได้เงินมาขนาดนี้ล่ะลูกฮะ
รับจ้างฆ่าคน
นั่นไง ฉันนึกแล้วว่าแกต้องทำชั่วพ่ออย่าไปเอาของมันเอาไป
สองใบแล้วนะอีเนียนมึงอะ
ผลสุดท้ายมันก็ไม่พ้นเป็นคนชั่ว
เอางี้ก็แล้วกัน
พี่หนักเฮ้ย
ฉันจะไปแล้วล่ะ
ไปเถอะ
ไอ้เนียน ในเปลนะลูกเองเหรอวะ
ก็ลูกฉันนะสิไอ้แดงจะลูกใครล่ะ ทำไม
ดูแลลูกให้ดีเว้ย ส่งให้มันเรียนสูงๆให้มันจบปริญญา
แล้วล่ะ ฉันก็ตั้งใจอยู่แล้ว
ถ้ามันจบปริญญามาเมื่อไหร่แล้วก็ ให้มันมาปล้นอยู่กับข้าเนี่ย เขาจะสอนให้มันเป็นโจรแบบฝีมือเลยเว้ยเฮ้ย
เอางี้เอ็งอย่าพูดมากเลยไปซะเดี๋ยวตำรวจมาจับข้าจะเดือดร้อน ไป
ไปเถอะรีบไปครับพี่หนัก
ก็ได้
หยุด ไอ้เสือหนัก ยอมให้จับซะโดยดี
พี่เป็นใครอะ
เจ้าหน้าที่
โอ้ยเวรเอ้ย ทีหลังมึงอย่าเล่นกับกูอย่างนี้นะใจหายใจคว่ำหมด กูนึกว่าเป็นตำรวจเวรนี่ เล่นไม่รู้เรื่องไอ้เวรนี่
ยกมือขึ้น
มาสุ่มสี่สุ่มห้ากันนึกว่าเป็น
เอ้า
กูนี่แหละเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ้าวทีนี้เป็นสองอย่างเลย เดี๋ยวเป็นเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเป็นตำรวจเอาสักอย่างได้ไหมมึงเป็นอะไร ทีนี้
เยอะรักษาไม่หายแล้ว
เอาสั้นๆเลยเอ็งเป็นอะไร
ตำรวจ
ตำรวจ
ยอมไม่จับยกมือขึ้น
ก็แค่นั้นแหละ มึงเป็นตำรวจ เฮ้ยเป็นตำรวจ
ยอมให้จับซะโดยดีไปโรงพัก
เอาพี่ก็ไปของพี่เองดิพี่ไปไม่ถูกกับโรงพักของพี่อ่ะ ผม
วางอาวุธซะ
ไหนอ่ะฉันไม่ได้ถืออาวุธเลย
อาวุธอยู่ที่เอวเองไง
เจ้าเอา
เอา ก็มือไม่ได้จับจะวางยังไงอ่ะพี่
วางไงอะ
ก็บอกให้ยกมือขึ้น
ก็นี่ไง
ยกแล้วอะ
ขึ้นอีกนิดนึง
ก็ว่า
วางอาวุธไง
วางยังไงเล่า
กับปืนมันอยู่ที่เอวอย่างนี้ใช่ไหมเล่า
นั่นนั่น
เองก็ชักมาเงี้ยแล้วก็วางเงี้ย
อ้าวเสร็จกูเลยมึง ปัญญาอ่อนมึงสอบติดได้ยังไงวะเนี่ย ฮะอย่าขยับนะมึงอย่าขยับ
ขยับแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยวกูยิงไม่ถูกอยู่เฉยๆนะ เอาละพ่อ ฉันไปก่อนแล้วกัน
ไปรีบไปรีบไป
ดูแลลูกให้ดีนะเฮียน
ข้าจะดูแลอย่างดี
ตามมาด้วย
เฮ้ยอันนี้มันจะไปจับไปเล่นเดี๋ยวก็โป้งป้างเข้าเฮ้ยจับได้ดีเดี๋ยวจะมาโป้งป้างเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหนังเนียม
เฮ้ย
เอาปืนมา ข้าจะไปตามล่าเสือหนัก
พี่หนัก
เป็นไง มันไม่น่าจะหาเรื่องเลยไอ้เจ้า
พี่หนักเอ้ย พี่หนักนะพี่หนัก เลือดพ่อแรงจริงๆ ถ้ามีเลือดแม่ติดสักนิดแกคงไม่ขนาดนี้แล้วพี่หนัก
พอแล้วอย่าไปด่ามัน ไว้ให้มันชั่วของมันคนเดียว อนาคตมันไม่ติดคุกก็ถูกประหาร เป็นโจรไปจนตาย
มีทางเดียว ที่พี่หนักจะเลิกเป็นโจรได้
ทำไง
พี่หนักต้องหยุดปล้น แล้วจะค่อยๆเลิกไปเอง
เส้นผมบังภูเขา ไอ้หนักมันจะคิดออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่สิ คงคิดไม่ออกหรอกเพราะเลือดพ่อมันโง่นี่
พอแล้วไอ้หนู พอแล้วลูก เอางี้ไอ้หนักมันก็ช่วยอะไรพ่อไม่ได้ก็เหลือแต่เองเท่านั้น
อีกแล้วเหรอ
ก็หมายความว่าพ่อจะเอาเองอะ เอาไปขัดดอกที่บ้านคุณพระ
มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้ว